คำเตือน เนื้อหาข่าวนี้จัดทำขึ้นเพื่อการนำเสนอข้อมูลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนสรุปความเชื่อใด ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทำไมช่วงนี้ชายแดนบ้านเรามีปัญหากันจังเลย กัมพูชายังไม่ทันเงียบ เมียนมาก็มาอีก เหมือนรู้ว่าบ้านเรานั้นเสรี ระเบิดตกมาทีก็บอกว่าเพื่อน ยิงมาทีก็บอกว่าลูกหลง เข้าประเด็นเลยค่ะ เนื่องจากกองทัพเมียนมาได้ปฏิบัติการทิ้งระเบิดใส่อาคาร หกหกเก้า พาร์ค ซึ่งเป็นศูนย์กลางแก๊งสแกมเมอร์ในเมืองเมียวดี การสู้รบต่อเนื่องนอกจากนี้ ยังมีการปะทะกันอย่างรุนแรงแทบทุกวัน ระหว่างกองทัพเมียนมา กับกองพลที่ หก ของสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ในพื้นที่บ้านมินลาปานเมืองเมียวดี ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านแม่โกนเกณฑ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก การสู้รบนี้ได้ส่งผลกระทบต่อบ้านเรา กระสุนปืนครกขอ แปดหนึ่ง จากการสู้รบได้ล้ำเข้ามาตกในเขตแดนไทย บริเวณบ้านเลขที่ สามสี่สาม หมู่ เก้า อำเภอแม่สอด ทำให้คนไทยบาดเจ็บ แรงระเบิดทำให้นายสมจำปาอายุ หกสิบแปด ปี ซึ่งกำลังจักสานอยู่ใต้ถุนบ้านได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดกระสุนเข้าที่ไหล่ซ้าย ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอด ส่วนความเสียหาย บ้านเรือนและรถยนต์ของชาวบ้านหลายหลังในพื้นที่ใกล้เคียงได้รับความเสียหายจากสะเก็ดระเบิด ในอำเภอแม่สอดได้ลงพื้นที่ดูแลชาวบ้าน สั่งประชาสัมพันธ์ให้ย้ายเข้าสู่เขตปลอดภัย และจัดเตรียมจุดรองรับหากสถานการณ์รุนแรงขึ้น ทางฝั่งไทยของเราได้ทำการตอบโต้ด้วยการเตือน โดยทหารไทยได้ยิงปืนครกขนาด สิบสอง มอมอ และกระสุนควันไปยังแนวปะทะฝั่งเมียนมา เพื่อเตือนให้ยุติการสู้รบใกล้แนวชายแดนไทย และมีรายงานว่ามีชายชาวจีน สี่ คน ซึ่งอยู่ในพื้นที่สแกมเมอร์ ได้รับบาดเจ็บระหว่างการปะทะและได้ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาในฝั่งไทย ซึ่งทหารไทยได้ให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม และนำส่งรักษาแล้ว ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการตอบโต้ของไทย